เปิดตัวไปอย่างเรียบร้อยครับกับสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ล่าสุดเพิ่งวางขายวันแรกเมื่อวันที่ 3 มีนาคมนี้เองนะครับกับ Nubia V70 Series ประกอบไปด้วย 3 รุ่นย่อยๆ เริ่มตั้งแต่ Nubia V70 Nubia V70 Design และปิดท้ายด้วยน้องเล็กแต่มาแรงอย่าง Nubia V70 Max ทดสอบจุดเด่นของทั้ง 3 รุ่นโดยที่ Nubia V70 กันน้ำ IP54 พร้อมลุยทุกสถานการณ์ ในงานเนี่ยก็มีการเชิญสื่อ IT ในประเทศไทยมาร่วมทดสอบเครื่องในกิจกรรมสงกรานต์ Waterproof Challenge ใครก็ได้ครับ เอาปืนฉีดน้ำเนี่ยมายิงใส่โทรศัพท์ตรงๆ ณ ขณะที่กำลังเปิดเพลงฟังอยู่ด้วยซ้ำเพื่อพิสูจน์ว่าตัวเครื่องนั้นสามารถกันน้ำสามารถทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบ ในด้านสเปคจอนะครับจะมีขนาดอยู่ที่ 6.7 นิ้ว ความละเอียดอยู่ที่ HD Plus Refresh Rate เนี่ยสามารถปรับได้สูงสุดคือ 120 Hz ครับ ในด้านของ RAM นะครับก็จะเป็น RAM 8 แล้วก็มีการบวกเพิ่มเข้าไปด้วย Dynamic RAM อีก 12 กิกรวมทั้งหมดเป็น RAM 20 กิกสำหรับพื้นที่การเก็บข้อมูลนะครับมีให้ทั้งหมดอยู่ที่ 256 กิกกล้องหลังเนี่ยมีความละเอียดอยู่ที่ 108 ล้านพิกเซล กล้องหน้าความละเอียด 16 ล้านพิกเซล แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมการชาร์จไวเต็มที่ 33 วัตต์ และจุดเด่นของรุ่นแรกที่เรากำลังนำเสนออยู่นั่นคือฝาหลังของเขามีความสวยงามมากๆครับ และจริงๆ แล้วเนี่ยไม่ได้สวยเพียงแค่รุ่นนี้รุ่นเดียว เพราะ V70 Design รุ่นถัดมาที่เราอยากจะพูดถึงเนี่ยจุดเด่นของเขา นั่นก็คือเรื่อง AI Magic Photo ครับ ลบสิ่งที่ไม่ต้องการในพริบตาแต่ว่าลบไม่ได้ช่วยให้ลืมนะซึ่งรุ่นนี้เองเนี่ยมีสีสันให้คุณเลือกทั้งหมดก็คือ 2 สีครับ มีเทาแล้วก็เขียว ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็พาทุกท่านไปดูการทดสอบครับว่ามันใช้ยากไหม มันเนียนไหม มันเก่งมากน้อยแค่ไหน โดยที่เขาพามาดูเป็นธีมฮาโลวีน ถ้าดูจากราคาค่าเครื่องผมคิดด้วยตัวเองนะ มันต้องไม่เนียน มันต้องไม่เก่งสิ แต่ในความเป็นจริงครับ เราเอากล้องเนี่ยถ่ายจากหน้าจอของเขาเลยนะ เขาสามารถลบคนคนเดียวก็ได้ครับ และมากไปกว่านั้นครับ ทีมงานผมก็แอบกวนๆไปนิดนึงนะ ลบทั้ง 3 คนออกจากฉากเลยครับ เฮ้ย ภาพที่ได้เนียนกริบเฉยเลย ซึ่งแน่นอนครับว่าฟีเจอร์พวกนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปทดสอบกันละเอียดละเอียดอีกสักครั้งหนึ่งในรีวิวเต็ม คลิปนี้ไม่ใช่รีวิวเต็มนะเข้าใจกันก่อน โดยที่หน้าจอรุ่นนี้เนี่ยมีขนาดอยู่ที่ 6.7 นิ้วครับ การแสดงผลเป็น HD Plus เท่ากับรุ่นเมื่อกี้เป๊ะๆเลยนะ refresh rate ก็ 120 Hz เหมือนกัน กล้องหลังเนี่ยจะเป็นความละเอียด 50 ล้านพิกเซล บวกกับอีก 2 ล้านพิกเซลเป็นกล้องที่ช่วยในการเบลอหลังถ่ายภาพโหมดบุคคล แล้วก็มีกล้อง AI ใส่เข้ามาให้อีกด้วยนะ แบตเตอรี่เนี่ยให้มาที่ความจุ 5,000 มิลลิแอมพิมพ์นิยมครับ ส่วนในเรื่องการชาร์จไวเนี่ยอยู่ที่ 33 วัตต์นะครับ ก็ถือได้ว่าเฮ้ยเร็วดี มาตรฐานหลาย ๆ อย่างก็อยู่ในพิมพ์นิยมทั่ว ๆ ไปที่เราคุ้นตากันอยู่แล้ว ในด้านของสเปคแรมนะครับให้มาอยู่ที่ 8 แล้วก็ ROM ให้ความจุมาอยู่ที่ 128 กิกครับแต่ว่าจุดเด่นชูโรงของเขาเนี่ยใส่เข้าไว้ในรุ่นน้องเล็กของเขา โดยมีชื่อว่า Nubia V70 Max ครับ เป็นสมาร์ทโฟนสุดแกร่งทนทานเหนือระดับ โดยในที่นี้เนี่ยเขาพาไปดูกิจกรรม Ice Break Challenge ครับ หรือเอามือถือมาทุบใส่ก้อนน้ำแข็ง อะไรที่ชอบโยนโยนทุบๆแบบผมทำแบบเต็มใจทั้งนั้น เขาอยากจะให้เราทุบน้ำแข็งโชว์ จริงๆในใจผมอยากได้น้ำแข็งก้อนใหญ่กว่านี้ด้วยซ้ำทุบไปเลยเต็มๆปังๆแบบนี้ เอาเป็นว่าใครชอบมือถือถึกๆทนๆรุ่นนี้น่าสนใจ หากวันใดวันหนึ่งนะครับเราทำตัวเครื่องนั้นหลุดออกจากมือหรือหลุดออกจากกระเป๋าเสื้อเนี่ยสามารถหล่นลงมาตกกระแทกพื้นได้สูงสุด 1.5 เมตร หน้าจอมีขนาดอยู่ที่ 6.9 นิ้วครับ เอาตามตรงแล้วเป็นหน้าจอที่ใหญ่ที่สุดในซีรีส์นี้ refresh rate 120 Hz เหมือนกัน มาพร้อมกับ Riley Island 2.0 ก็คือเป็นการแจ้งเตือนที่เป็นเกาะกลางหน้าจอแบบพิเศษ กล้องหลังเนี่ยมีความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล แล้วก็มี AI ตั้ง 3 ตัวเก็บครบทุกมุม แบตเตอรี่เนี่ยให้มาความจุเยอะเป็นพิเศษครับ อยู่ในระดับ 6,000 มิลลิแอมแล้วก็รองรับการชาร์จไว 22.5 วัตต์ แรมให้มา 12 กิกครับ แล้วก็พื้นที่เก็บข้อมูล 128 กิก จากการที่ผมได้นั่งอยู่ในงานที่กึ่งกึ่งจะเปิดตัวในประเทศไทยเนี่ย มันเป็นเรื่องหนึ่งเลยที่ผมยังสงสัยอยู่นะครับว่าเนี่ยเป็นรุ่นน้องเล็กราคาถูกที่สุด แต่จอใหญ่กว่า กล้องก็น่าสนใจมากกว่า แบตอึด แบตทนมากกว่า และที่สำคัญคือแข็งแกร่งมากกว่า เอ๊ะ เขาเรียงรุ่นผิดหรือเปล่า ต้องเรียงจากรุ่นนี้ที่เป็นรุ่นถูกสุด ไปยังรุ่นที่ชื่อว่า V70 ที่ราคาสูงมากกว่าหรือเปล่า อันนี้ผมก็ยังสงสัยครับ และแน่นอนคนที่กำลังจะซื้อ คนที่กำลังตัดสินใจทำไมสเปคตัวล่างสุดมันโหดกว่า และถ้าสังเกตจากชื่อรุ่น Nubia V70 Max มีคำว่า Max แสดงว่ามันต้องเต็มที่กับทุกเรื่อง ใช่ครับ ผมก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน แต่เอางี้ดีกว่าครับ ทุกๆ หัวข้อทุกๆ เรื่องที่เรากำลังงุนงงกันอยู่ เดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปหนึ่งครับ ที่เป็นการรีวิวในแต่ละรุ่นแบบละเอียดทดสอบกันให้เห็นทีละหัวข้อ ชาร์จเร็ว กล้องหน้าจอเป็นอย่างไรลำโพงโน่นนี่นั่นเสียง ในเรื่องของการใช้งานทั่วๆไปฟีเจอร์ครบหรือไม่ เดี๋ยวมาติดตามกันอีกสักคลิปในช่อง iNewch นะครับ แต่ก่อนจะจากลากันไป ผมขอพูดเรื่องหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นนี้รุ่นนั้นรุ่นไหน ทุกเครื่องที่อยู่ในคลิปนี้มีการขายในประเทศไทยอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ 3 มีนาคมที่ผ่านมานี้เอง คุณสามารถหาซื้อได้ทุกช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มออนไลน์หรือว่าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ อย่างในคลิปนี้นะครับผมก็ได้ทำการแปะลิงก์สามารถซื้อได้จากลิงก์ตรงนี้ เพราะว่าจะเด้งไปยัง Official Store ก็คือร้านค้าที่เป็นทางการในประเทศไทย การรับประกันเอ่ยนะการดูแลหลังการขายเอ่ยเนี่ยมันก็คุยง่ายมากกว่า เพราะเหมือนคุยกับทางศูนย์ไทยไง แล้วมากไปกว่านั้นครับ หากไม่อยากกดลิงก์ก็กดผ่านตะกร้าซ้ายล่างของคลิปนี้ได้เช่นเดียวกัน เพราะว่านี่ก็เป็นตะกร้าที่มาจาก Official Store ในประเทศไทย สะดวกช่องทางไหนไปตามนั้นเลย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้และดูคลิปนี้จนจบนะครับ ขออะไรสักอย่างหนึ่งไม่ยากเลย ใครอยากซื้อมือถือให้ญาติญาติตัวเอง พี่น้องตัวเอง ลูกๆหลานๆตัวเอง ลองส่งคลิปนี้ไปให้เขาดูก่อนว่าสนใจตัวไหนเป็นพิเศษไหม และถ้าเกิดว่าเล็งไว้แล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปรอดูคลิปเต็มเพื่อใช้ประกอบตัดสินใจอีกครั้งแล้วกันนะครับ ลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเมื่อมีการรีวิวมือถือสมาร์ทโฟนจากแบรนด์ Nubia อีกไปแล้วครับ สวัสดีครับ อย่าลืมนะมีอีกคลิปหนึ่งรอก่อนรอก่อน